กราบสวัสดีคนชาวราศีเมษและคณะเมษนะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์นะคะ วันนี้แม่หมอน้ำอ้อยจะมาเปิดดูดวงของชาวราศีเมษและคณะเมษในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูได้ทั้งคนโสด คนมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาอาจจะเป็น ทั้งคนโสด คนสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ อ่านะ อะไรที่มันเป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์และเป็นพลังงานชีวิตของตัวเองนะ ถ้ามันเป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้ อาจจะเป็นแค่บางช่วงบางส่วนบางตอนของชาวราศีเมษและคณะเมษเท่านั้นนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีเมษได้ดูแบบนี้ได้เนื่อง ต่อเนื่องได้เรื่อยๆเช่นกันนะ และชาวราศีเมษก็จะได้อัปเกรดแบบนี้ได้เรื่อยๆนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้หรือ ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หน้าจอแล้วนะคะ The High Priestess ห้าเหรียญแล้วก็สี่ถ้วยนะคะ สามเหรียญแล้วก็ไพ่ของ The Tower นะคะ แล้วก็ six เอ่อแล้วก็ Ten of Cups ว้าว สิบถ้วยนะคะ ชาวราศีเมษและคณะเมษคะหมอเห็นว่าคุณคนที่เคยเป็นครอบครัวนี้จะโดดเด่นนะ คนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณอาจจะรับความรักที่ยังไม่ชัดเจนยังคลุมเครือ หรือเป็นอะไรที่อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามานะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ คนนอกที่เข้ามายุ่งเกี่ยวความสัมพันธ์กับความรักความสัมพันธ์ของคุณทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันได้ โป๊แตกนะ อาจจะเป็นเรื่องของมือที่สามนี่แหละ ถ้าคุณไม่ไปเป็นมือที่สามของเขา เขาก็จะมาเป็นมือที่สามของคุณนะคะ อันนี้ให้ระวังให้ดี หรือคนที่เป็นมาแล้วนะ ให้ระวังให้ดี เพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษและคณะเมษอาจจะดูความรักของคุณมันดูคลุมเครือ มันไปต่อกันได้ลำบากนะ มันยังไม่ชัดเจน มันเป็นอะไรที่ยัง เอ่อเปิดเผยต่อสาธารณะไม่ได้ หรือคนที่เป็นครอบครัวแล้วก็อาจจะตกเป็นรองก็ได้นะคะ มันจะทำให้เรื่องของโป๊แตกมันจะมีปัญหาในภายหน้าได้ให้ชาวราศีเมษระวังตัวให้ดี หรือคนที่ยังไม่ได้เกิดเรื่องนี้ก็ให้ระวังตัวไว้ให้ดีก็ได้นะคะ คนที่มีคู่นะคะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหมอจะเห็นว่าชาวราศีเมษและคณะเมษนี้อาจจะ ห่างกันไปแล้ว แยกกันไปแล้ว จบกันไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ อดีตของมือที่สามรักสามเศร้านี่แหละนะ มันทำให้พวกคุณทั้งคู่มีการบาดหมางใจกันขัดแย้งกัน มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันไปต่อไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนหลายทางก็แล้วแต่คุณตอนนี้ยังไม่ได้ให้ความ ลงลึกกับใครยังไม่ได้ตัดสินใจกับใครนะ ยังดูที่ความชัดเจนให้กับตัวเองนะ ดูที่การงานของตัวเองนะ เพราะว่าอาจจะ ถ้าคนที่คนโสดนะหมอเห็นว่าอาจจะมีเพื่อนหรือพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็แล้วแต่จะอาจจะแนะนำคนดีๆเข้ามาให้คุณก็ได้นะคะแต่คุณก็ยังไม่ได้รับคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจตรงนั้นนะคะชาวราศีเมษนะคนโสดนี่ดูดีนะคนโสดนี่หมอคิดว่าอาจจะดูดีและ หมอเห็นพลังงานของคนมีคู่รักความความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่มันจะดูเหมือนว่ามันยังคลุมเครืออยู่ไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะทำให้พลังงานรักของคุณมันหักกันได้เลิกกันได้พังกันได้นั่นเองนะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีเมษได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆให้คุณฟังได้แบบนี้ได้ต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะปรากฏที่หน้าจอแล้ว พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะหรือโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ